สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรธรรม ท่านสาธุชน ทุกๆคนทุกๆท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม กราบ นมัสการพระคุณเจ้าบางรูปบางนามนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ในช่องทางนี้นะครับ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มรักธรรมะนะครับ ผมอาจารย์ชัยไปหลิวนะพุทธมณฑลสายห้าสามพรานนครปฐมนะครับ วันนี้มา สนทนากันนะ วันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็ถือโอกาสมา สนทนาธรรม มาแจกแจงธรรมะ มา เอาบุญมาฝากนะครับร่วม การประพฤติปฏิบัตินะครับวันนี้วันพระก็ ขึ้นหัวข้อเมตตากรรมฐานนะครับวันนี้จะมา ประพฤติปฏิบัติกันนะครับในขั้นของปฏิบัติธรรม หลักของพุทธศาสนาท่านก็วางไว้สามหลักนะครับ ปริยัติธรรมปฏิปัติธรรมและปฏิเวทธรรม นะครับ ปริยัติธรรมก็คือการเรียนการศึกษาการฟัง เรียนศึกษาฟังบ่อยๆก็เกิดความรู้ถูก เข้าใจถูกที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรียกว่าปริยัติธรรม เมื่อเข้าใจ ถูกต้องแล้ว ชัดเจนแล้วนะก็ นำมาประพฤติปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตามนั้นท่านก็เรียกว่าปฏิปัติธรรม ผลของการปฏิปัติธรรมนะท่านก็เรียกว่าปฏิเวทธรรม นี่คือหลักของพุทธศาสนานะครับ วันนี้ นะเป็นวันพระนะก็ขอโอกาส น้อมนำ ร่วมประพฤติปฏิบัตินะ ขั้นของ ปฏิปัติธรรม นะผมก็เคยนำ นำปฏิบัติหลายหนแล้วหลายครั้งแล้วนะครับนะปฏิบัติครั้งใดก็เป็นบุญกุศลครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ สวัสดีนะครับนะเพื่อนกัลยาณมิตรธรรมท่านใดที่เข้ามาก็ นะสวัสดีนะขอให้มีความสุขสุขกายสุขใจ นะมีพลานามัยสมบูรณ์นะ ปีนี้ก็ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับนะ ก็ขอโอกาสสวัสดีปีใหม่ก็คงไม่สายเนาะ นะคงไม่สายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ นะมีสติมีปัญญาน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ นะจนให้ดวงตาเห็นธรรมจนบรรลุมรรคผลนิพพานใน อนาคตการในใกล้นี้ทุกๆคนนะครับผมในนามของอาจารย์ชัยแปริว นะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องทางนี้นะครับ วันนี้ขึ้นหัวข้อเมตตากรรมฐานนะอย่างที่เคย เกริ่นไว้ เมื่อต้นเข้ารายการว่า เราจะร่วมกันประพฤติปฏิบัตินะในขั้นของ ปฏิบัติธรรม นะครับเมื่อเรียนแล้วศึกษาแล้ว นะ ให้เกิดความรู้เข้าใจถูกต้อง ก็จะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตาม นั่นคือการปฏิบัติธรรม นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรียนรู้เข้าใจคำว่ากรรมฐานก่อน นะกรรมฐานคืออะไร แล้ว การประพฤติปฏิบัติของ ในทางพุทธศาสนานั้น มีแนวทาง กี่แนวทาง นะครับ กรรมฐานก็คือ ฐานที่ตั้งแห่งการงาน นะฐานที่ฐานที่ตั้งแห่งการงาน นะสมถะกรรมฐานก็คือที่ตั้งแห่งการงานของจิต นะ มีอยู่สองอย่างสมถะกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ที่ตั้งแห่งการงานของจิต นะ ฝ่ายสมถะกรรมฐานก็คือฝ่ายของจิตตภาวนาหรือสมาธิ นะ นะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายของวิปัสสนาญาณหรือวิปัสสนา วิปัสสนาญาณ หรือเรียกว่าภาวนา หรือเรียกว่า วิปัสสนาญาณก็ได้ นะวิปัสสนาญาณหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ นะ จิตตภาวนาเรื่องของสมาธินะปัญญาภาวนาก็เรื่องของปัญญา นะเรื่องของปัญญานี่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนา ส่วนสมถะหรือ จิตตภาวนา หรือสมถะ ภาวนานี่เป็นเรื่องของสมาธิ เรื่องของจิต นะเรื่องของจิตตภาวนา ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เหมือนกัน นะ นั่นก็คือการเจริญจิตตภาวนา ทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้สี่สิบอย่าง นะครับมีบัญญัติไว้สี่สิบอย่าง ตั้งแต่ กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ นะ อาหาเรปัจจกูลสัญญาหนึ่งอปมัญญาสี่ อ่าแล้วก็ จตุธาตุพระวัฏฐานหนึ่งแล้วก็อรูปฌาน สี่นะก็มันเป็นสี่สิบอย่าง นะครับวันนี้ หนึ่งในสี่สิบอย่างขึ้นหัวข้อเมตตากรรมฐาน ก็คืออัปปมัญญาสี่นั่นเอง นะอัปปมัญญาสี่ก็คือส่วน หนึ่งใน สมถกรรมฐานหรือสมาธิสี่สิบอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ นะประกอบด้วยเมตตา กรรมฐาน แล้วก็กรุณากรรมฐาน มุทิตากรรมฐานและอุเบกขากรรมฐานมีอยู่สี่อย่างนะครับ นะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเมตตาก่อน นะ เมตตากรรมฐานเป็นจิตตภาวนาหรือสมถภาวนา นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่าเมตตาคืออะไร นะเราได้เคยได้ยินภาษาไทยนำไปใช้เนาะ มีเมตตาธรรมมีความเมตตากรุณามุทิตา นะภาษาไทยก็นิยมใช้กัน ก็ มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะครับ เมตตาก็คือความหมาย แปลว่ามีความอ่าแปลว่า ความรัก นะความรักความปรารถนาดี นะความเอื้ออาทรหรือว่าเอื้อเอ็นดู ต่อบุคคลและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุข นะ ความรัก ความปรารถนาดี ความเอื้อเอ็นดู ต่อสัตว์และบุคคล นะต่อบุคคลและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุข อาการแบบนี้เรียกว่าเมตตา เมื่อไรที่เกิดความรักความปรารถนาดีความเอื้อเอ็นดูแล้วก็นี่แหละคือเมตตาเกิดแล้ว นะ ส่วนเมตตาเนี่ยท่านก็บอกว่า มีกรรมมีอารมณ์หนึ่งเรียกว่า เป็นเหตุศัตรู นะศัตรูอันใกล้นะ ศัตรูอันใกล้ของเมตตาท่านบอกว่ามีตัวราคะ ตัวราคะก็คือ ความใคร่ความปรารถนา ภาษาพระอภิธรรมท่านใช้คำว่าโลภะ โลภะมูลจิต โลภะจิต ทางพระสูตรท่านใช้คำว่าราคะ ตัวเดียวกัน ก็คือสภาวะที่มีความอยาก มีความใคร่มีความปรารถนา ในอารมณ์ ทั้งหก เนี่ยคือศัตรูอันใกล้ของเมตตา นะเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเมตตาเกิดขึ้นศัตรูอันใกล้นี้จะใกล้เคียงเมตตามากที่สุด นะอย่างยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่นี่เลี้ยงลูก คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูก เลี้ยงด้วยความรัก นะความรักความเมตตานี่แหละ แล้วก็ นะ ยินดี นะยินดีที่ลูกมีความสุข นะ เมื่อลูกมีความสุขก็รู้สึกยินดี รู้สึก มีอารมณ์ที่ดียิ้มมีความสุข นะ แต่ถ้าว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกแล้วก็ปรารถนาให้ลูกอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ อยากให้ลูกเป็นไปตามอย่างที่ตัวเองต้องการ อยากให้ลูกเป็นไปตามอย่างตัวเองที่ปรารถนา อยากให้ลูก อยากคือมีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง นี่แหละ คือตัวราคะแล้วมีภาษาธรรมะเรียกว่าสิเนหา สิเนหาคือความปรารถนาอยากให้เป็นอย่างที่ตนต้องการ คือมีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ตัวนี้เป็นตัวราคะหรือโลภะแล้ว ไม่ใช่เมตตา นะหลายคนเนาะมีลูก คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูก อยากให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆอยากให้เป็นครูอยากให้เป็น เอ่อเรียนคุณหมอเรียน นักกฎหมายอะไรประมาณนั้นน่ะ นี่แหละคือตัวสิเนหาแล้วไม่ใช่ความรัก คือมีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็รีบละ รีบละเลยไม่ใช่ตัวเมตตา แต่ถ้าเกิดความอาการความรักลักษณะ มีความรักมีความปรารถนาดี นะ เอื้อเอ็นดูต่อลูก คอยช่วยเหลือลูก อย่างนี้เป็นเมตตา นะ อ่ะนี่คือศัตรูอันใกล้ และศัตรูตัวที่สองคือศัตรูอันไกล นะศัตรูอันไกลของเมตตา ก็คือตัวโทสะ โทสะคืออะไร โทสะคือ แปลเป็นภาษาไทยคือความโกรธ ถ้าความโกรธนี่ความหมายมันแคบ โทสะนี่มีความหมายกว้าง ภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทยแคบๆคือโกรธ โกรธก็เป็นส่วนหนึ่งของโทสะ แต่โทสะนั้นมีความหมายกว้างมากกว่า มากกว่าคำว่าโกรธ เช่นอาการเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นอยู่กับที่ประจำวันเราเนี่ย เช่นอาการหงุดหงิดเนี่ย หงุดหงิดก็เป็นโทสะ รำคาญใจก็เป็นโทสะ ไม่ชอบใจก็เป็นโทสะ ไม่พึงพอใจก็เป็นโทสะ อ่า มีความ รังเกียจ รังเกียจนี่ก็เป็นโทสะ รังเกียจเดียดฉันกัน มีอาการริษยากันริษยาก็เป็นโทสะ มีอาการ หมั่นไส้กันหมั่นไส้เนี่ยคนไทยพูดบ่อยเลยนี่คือโทสะ เป็นบริวารของโทสะโทสะหมดเลย นะหนักยิ่งกว่านั้นขึ้นมาหน่อยก็คือ ผูกโกรธ พยาบาท นะถึงขนาดปองร้ายกัน จะเอาหมายเอาชีวิตกันนี่ก็คือกลุ่มของโทสะ นี่ขนาดหยาบนะ นี่เป็นขั้นหยาบเลยขนาดจะปองร้ายกันประทุษร้ายต่อกัน จะประหัตประหารกันจะปองร้ายกันเนี่ยพยาบาทเนี่ยคือตัวหยาบเลยโทสะหยาบ นะ พวกนี้เป็นกลุ่มของโทสะทั้งนั้นบริวารของเขา กว้างมาก นะครับคำว่าโทสะในภาษาธรรมะนี่กว้างมากไม่ได้อยู่แค่ความโกรธอย่างที่คนไทยแปลกัน นะครับนี่คือเหตุอันไกลของ เมตตา คือศัตรูอันไกล นะ ถ้ามีโทสะเกิดขึ้นในจิตแล้วก็ เมตตาจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะว่าธรรมสองอย่างนั้นเป็นปรปักษ์กัน ฝ่ายเมตตาเป็นโสภณจิตคือจิตดีจิตงามเป็นฝ่ายกุศล ฝ่ายดีฝ่ายงาม ส่วนโทสะจิตนั้นเป็นฝ่ายอกุศล เป็นฝ่ายชั่ว นะ นะเป็นธรรมะฝ่ายดำเป็นฝ่ายฝ่ายดำ นะส่วนเมตตานั้นเป็นธรรมะฝ่ายขาว ขาวกับดำนั้นเป็นปรปักษ์กัน เป็นคู่อริกัน นะ ถ้ามีเมตตาเกิดขึ้นเมื่อไหร่โทสะนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ขณะเดียวกันถ้ามีโทสะจิตเกิดขึ้นความโกรธความอิจฉาริษยาความ เครียดแค้นชิงชัง ความหงุดหงิดไม่พอใจอะไรประมาณนี้ เกิดขึ้นในจิตของเราเมื่อไหร่แล้วก็เมตตาก็เกิดขึ้นไม่ได้ชั้นใดก็ชั้นนั้น เพราะภาวะจิตของมนุษย์นั้นจะรับอารมณ์ได้ขณะเดียวเท่านั้น จิตของมนุษย์เกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งดับตั้งอยู่ดับไป เจ็ดขณะ เจ็ดขณะ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเจ็ดขณะแล้วก็ดับลงสู่วิถีขออภัยตกกระแสภวังค์ ตกกระแสภวังค์แล้วก็ขึ้นสู่วิถีอีก เจ็ดขณะแล้วก็ตกกระแส